The reason why we lose.
โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะฮะอยู่กับช่องใน Euro Channel อีกเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้นะครับทุกคนอาจจะเห็น Ruby นะ ก็มีอยู่ 2,100 นะ ก็รหัสนี้นะเป็นไก่วีนะฮะ 2,001 นะครับ ที่แบบสุ่มไปเรื่อยจนได้การันตีได้นะ การันตี Ranger นะครับ collabo นะครับ collabo ใหม่นะฮะ ก็คือเรื่อง Goblin Slayer นั่นเองนะฮะ คือรหัสนี้ผมกะจะขายนั่นแหละ แต่ขายไม่ออกนะ ก็จะมาทำคลิปเลยนะ ก็ตอนนี้ก็มีเพิ่มโอกาสนะ เป็นตัว 2 ตัวโหดประจำ collabo พอดีนะ คนอาจจะรู้ skill ของมันแล้วนะ สร้าง barrier ฟื้นฟูพลังชีวิต เพิ่มพลังชีวิตนะ skill นี้อ่ะ skill ดูดีอยู่ แต่ skill เนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่เลย เนี่ยยกเลิกอมตะแล้วก็ไอเปลี่ยนศัตรูธาตุมืดเป็นไร้ธาตุเนี่ย skill มันควรจะลึกกว่านี้อ่ะ skill เฮือกสุดท้ายนี่ก็แบบยื้อเวลาได้5วินะ ยื้อเวลาไม่ให้ Ranger ถูกกำจัดอะนะ ก็เพิ่ม2ตัว เพิ่มได้โอกาสได้2ตัวโหประจำ collabo นี้นะ โอเค ซึ่งผมนะครับรับทำไก่บี้ราคาถูกนะ สามารถทักเฟซมาหาผมใต้ลิงก์ description ด้วยนะฮะ อยู่ใต้นั้นแหละ ไปดูเอานะ ก็จะสุ่มเลยละกันนะ มีอยู่ 2,001 นะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราต้องจัดทีมแบบหล่อเท่หน่อย ให้เมอร์รี่มันเรียกดวงเลยอ่ะ น้องเมอร์รี่เรียกดวงให้พี่หน่อย ไป จัดไป 300 แรก โบ โอ้โห โบรอบแรกก็หน้ามืดแล้ว โอ้ชานฮีโร่ไซมอน โอ้รถศึก มาลาคัส เอ้ยตะบองเพชรไม่ใช่มาลาคัส เฮ้ย Goblin Slayer มาว่ะ เฮ้ย ผมควรสุ่มต่อไหมควรสุ่มต่อปะฮะควรสุ่มต่อหรือเปล่า เฮ้ย ได้สูตรใหม่แล้วครับทุกคน นี่ แล้วเอาเมอร์รี่เป็นตัวล่อนะ โอ้เฮ้ย อึ้งนะเนี่ย อันนี้ผมอึ้งจริง โอ้โห ถ้าผมได้2ตัวเดี๋ยวนะ เมอรี่มาไอ้นี่ให้หน่อยเมอรี่ไปมาเรียกดวงนะ ได้แล้ว Goblin Slayer โอเคเราอยากได้นักบวชหญิงนะเป็นตัวป่วนนะ คล้ายๆเห็ดนะ มี last attack นะมี heal แล้วก็มี stun ศัตรูนะ แต่ คือมันจะมีข้อดีกับข้อเสียแตกต่างกันนะกับร่าง hyper กับร่าง ultra นะ ultra จะ stun นานกว่านะ แต่ hyper นะฮะจะ stun น้อยกว่าแต่มี last attack นะส่วนผมก็จะเลือกร่าง hyper ดีกว่านะ โอเคนักบวชหญิง โบอืออุชอุชโบเปิดไป นักบวช หญิงนักข่าวโอ้นะกูมืดโอ้ชิตโอ้โอ้ยไหมโอ้ออกทำไมวะเฮ้ยหมวกแดงว่ะ เฮ้ยรหัสนี้มันดีจริงๆ ควีนโอ้โหออกตัวไอ้นี่ไหมด้วย ปุโรหิต เฮ้ยมัน เฮ้ยรอบนี้ก็ใช้ได้นะมีหมวกแดงนะ คือเราจะเปิดให้ได้นักบวชหญิงเลยนะ โอเค โบะเข้าไป โบะโอยโจ โทคัตสึ ผ้าคลุมชมพู โพไซดอนโอ้ โบะโบะตัวตลก ทำไมสุ่มแต่ได้ดีๆวะตัวตลกก็ ดีนะใช้แทนแจนมืดได้นะ แล้วชอบออกตัวสุดท้ายเนี่ย น้องผู้หญิงไม่ออกเลยวะ โอ้ โบะ ไอ้โอ้โหไอ้นี่อีกแล้ว มันจะออกมาบ่อยเกินไปแล้วนะตะบองเพชร เจสสิก้า โพไซดอน มาทำ อะไร โอ้ ฮิเมะ ชาล พระผจญภัย นะ <laughs> หน้ากูมืดหน้ากูมืดโอ้ สลับไปมาก่อน โบะโบะเบะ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  เราจะสุ่มแบบรวดเดียวไปเลยนะ1 2 3โบะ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 เฮ้ย Goblin Slayer มาอีกตัวว่ะเฮ้ยอะไรวะ อะไรครับเนี่ย โอ้โหกอบลินมา แคนดี้ปากคุณก็ต้องซื้อไก่บี้ผมนะโอ้ได้ตัว Goblin Slayer มา2ตัวขนาดเนี้ย1 2ไปกดไปเลย นักบุญหญิง ออกมาเนเนียล ultra โอ้โห ผ้าคลุมชมพูเวมไพร์นักมอนไซบูเอ้ย <laughs> ไซบูอะไรวะ นักมอนอะไรมันชื่อว่าไซมอนไซมอนนักบู โอเคเหลือ300บีสุดท้ายนะ1 2 3จัดไป โบโอ้โหเดนิส โอโออีอือ อือโอเมอรี่ มีแถมด้วย <laughs> เฮ้ย ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้เลยแหละ เดี๋ยว Goblin Slayer นะ คือฝั่งนี้จะเอาคู่กับหมวกแดงเดี๋ยว โอเค คู่กับหมวกแดงนะ Goblin Slayer เราจะคู่กับตัวตลก นี่มันดูมีความหล่อเท่นะ Goblin Slayer 2 ตัว เอ้ย เราลืมอย่างหนึ่งไปเลยนะฮะ ก็คือการันตีนะ การันตี ในนักบวชหญิงคือ perfect ถ้าได้ Goblin Slayer อีก คือแบบ triple Goblin โบะนักบวช recharge ไอตัวนี้ไม่จะออกบ่อยเกินไปนะ <laughs> เห็นช่องไหนเปิดการันตีก็ได้แต่ไอ้นี่ เราใส่ต่อจากนี้ด้วยกัน โอเคนะ 2,100 Ruby ไม่รู้จะ มันจะคุ้มหรือเปล่านะสำหรับผมก็ กลางๆนะ โอ้โห ได้ตัวนี้มา2ตัว แต่มันโคตรกินแร่เลย โอ้โห ถ้าหมดเดือนนี้ไปก็รู้เรื่องนะ แร่แบบ ใช้อย่างเยอะนะ โอ้ยนี่ก็ตัวแบบตัวที่ดีที่สุดที่ได้มานะ ของไอ้ 2,100 Ruby นะ โอเค ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ โอเคนะฮะ ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนานหน่อยเพราะไม่มีเวลา ช่วงนี้ต้องเรียนออนไลน์ด้วยนะ โอเค ไปแล้วนะครับ